เอาล่ะครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับผมมาพบกับผมจิจิมูฟี่ซึ่งเรื่องที่ผมจะมาสปอยในวันนี้นะครับก็คือเรื่องดาบวิญญาณราชันนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ใกล้ดำเนินมาถึงตอนจบของซีซั่นที่ 4 แล้วนะครับและก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็เชิญคุณผู้ชมไปรับชมรับฟังผมสปอยพร้อมกันได้ตอนนี้เลยนะครับ หลังจากที่พระเอกก็ได้ตีอาวุธราชันขึ้นมาใหม่ฉากก็จะตัดมานะครับซึ่งก็ได้มีชายปริศนาได้บุกมาที่กาววังเยือกแข็งซึ่งเมื่อเย่ซูฉางนางได้เห็นนะครับนางก็ไม่ลังเลที่จะกระโดดไปซัดสุดยอดวิชาน้ำแข็งโจมตีใส่กลุ่มชายแปลกหน้านั้นซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้เราลูกศิษย์ของนางนั้นก็ถึงกับอึ้งไปตามๆกันและจากนั้นนะครับผมในขณะที่เย่ซูฉางกำลังเข้าฌานอยู่เหล่าลูกศิษย์ก็ได้มาถามนะครับว่าท่านอาจารย์เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกันและเยซูฉางนางจึงได้ตอบไปว่าจากตำนานที่ได้บันทึกไว้ในหนังสือโบราณมันก็ได้กล่าวว่าพวกนักรบวิญญาณมันเกิดมาจากการควบแน่นจิตสังหารของผู้ฝึกตนมากมายและมีเพียงยอดปรมาจารย์วิญญาณที่จะรู้ถึงวิธีควบคุมมันและข้าก็คิดว่าเจ้าหลิวหยุนน่าจะเป็นคนที่ส่งนักรบวิญญาณพวกนี้มาโจมตีค่ายกลเวทมนต์พายุน้ำแข็งและมันน่าจะมีอีกเป็นกองทัพเลยล่ะแต่ทว่าหากมีข้าผู้นี้อยู่ด้วยพวกเจ้าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวอีกต่อไปอาจจะทำการฆ่าพวกมันทิ้งให้หมดพวกคนที่คิดจะมาขัดขวางแผนการของข้าผู้นี้และฉากต่อมานะครับพวกพระเอกก็กำลังคุยกันว่ากองทัพทหารของฝ่ายเรานั้นก็ได้วางกองกำลังอยู่ใกล้เคียงกับกาววังเยือกแข็งและปรมาจารย์ฟูจึงได้บอกกับพระเอกว่าโชคดีที่ฝ่ายเรามีนักรบวิญญาณที่แข็งแกร่งอยู่ด้วยซึ่งพระเอกจึงได้บอกไปนะครับว่าท่านปรมาจารย์ฟูท่านเข้าใจผิดแล้วละนักรบวิญญาณน่ะพวกเขาเหล่านั้นมีหน้าที่ทำลายผลึกเวทน้ำแข็งและพวกเขาก็ยากที่จะควบคุมและตราบใดที่ผลึกเวทนั้นยังมีแม่นางเย่ซูฉางเป็นแกนหลักของพลังของมันมันก็ยากที่จะถูกทำลายลงได้แต่ทว่าท่านไม่ต้องกังวลไปเพราะข้าได้สั่งการไปยังสหายของข้าเรียบร้อยแล้ววันพรุ่งนี้ข้าก็จะบุกไปที่วังหิมะอีกครั้งพร้อมกับสหายของข้าซึ่งเพื่อนพระเอกแม่นางซูจิงอานจึงได้บอกนะครับผมว่านางนั้นก็อยากจะช่วยพระเอกต่อสู้ด้วยเหมือนกันในฐานะคนที่โตมาจากหุบเขาชีซิงและหุบเขาแห่งนี้ก็ถูกปกครองอย่างโหดเหี้ยมมาอย่างยาวนานซึ่งพระเอกก็ได้บอกนะครับผมว่าศึกครั้งนี้มันอันตรายเกินไปเพราะฉะนั้นแล้วข้าจะไปพร้อมกับผู้ที่มีพลังมากพอที่จะต่อกรกับพวกมันเท่านั้นพวกเจ้าทั้งสองจงออกเดินทางลงเขาไปซะเถอะซึ่งฉากก็จะตัดมา ที่พวกชาวเมืองที่กำลังคุยกันนะครับว่าศึกสุดท้ายนั้นกำลังจะมาถึงแล้วและข้าได้ข่าวว่าเจ้าสำนักดาบปรมาจารย์หลิวหยุนจะนำกองทัพออกรบด้วยตนเองอีกด้วยเพื่อบุกไปยังที่วังหิมะแต่ทว่าวังเยือกแข็งนั้นก็คือผู้ที่มีอำนาจเป็นอันดับที่1นับจาก6สำนักใหญ่และมันก็เป็นเช่นนั้นมามากกว่าพันปีแล้วและถ้าเกิดว่าพวกเราชนะศึกได้จริงมันก็จะเกิดการสูญเสียมากอยู่ดีมันคงเป็นชัยชนะที่น่าเศร้าสุดๆและถ้าเกิดว่าพวกเราแพ้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องหายไปอย่างแน่นอนเลยทีเดียวแต่ทว่าทันใดนั้นนะครับฉากก็จะตัดมาที่ปรมาจารย์ฟูเขานั้นก็กลับพูดว่าเจ้าได้ส่งทหารไปแฝงตัวในกลุ่มนักรบของเจ้าหลิวหยุนแล้วใช่หรือไม่ในวันพรุ่งนี้ทหารของฝ่ายเราจะลอบสังหารและก่อกบฏจากนั้นก็ปล่อยให้ไอ้เจ้าหลิวหยุนมันเข้าไปต่อสู้กับเจ้าวังเยือกแข็งและจากนั้นข้าก็จะทำการเอาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไปจากพวกมันซึ่งอาจารย์ฟูนะครับผมเมื่อก่อนเขานั้นก็เคยเป็นคนดีนะครับแต่ทว่าเขาก็ได้ถูกความโลภบังตาและกลายเป็นคนที่คิดจะหักหลังพระเอกนั่นเองซึ่งทันใดนั้นพระเอกที่ได้แอบฟังอยู่เขาก็ได้โผล่มาและได้จัดการกับลูกน้องของปรมาจารย์ฟูและพระเอกจึงได้บอกนะครับว่าข้าสังหรณ์ใจอยู่แล้วและท่านลุงโมหวังนั้นก็ได้เตือนข้าถึงพฤติกรรมที่ผิดแปลกไปของท่านอีกด้วยข้าก็เลยมาดูให้เห็นกับตาและมันก็เป็นอย่างที่ข้าคิดจริงๆแผนของท่านนั้นฉลาดมากนั่นก็คือก่อนที่พวกเราจะออกเดินทางมาอย่างที่นี่ท่านก็ได้สั่งให้ทหารเป็นจำนวนมากมาสนับสนุนเพื่อเป็นการเสแสร้งว่าเรานั้นอยู่ฝ่ายเดียวกันและท่านก็จะทำการเข้ามาตลบหลังตอนที่ข้ากำลังต่อสู้อยู่กับเย่ซูฉางจากนั้นท่านก็จะได้ครอบครองดินแดนในตอนเหนือทั้งหมดและในหมู่ทหารของท่านก็มีคนดีๆอยู่เยอะแยะมากมายยกเว้นพวกคนที่ก้มหัวรับใช้และทำตามคำสั่งของท่านและถ้าเกิดข้าได้ทำการสังหารท่านซะในตอนนี้ก็จะทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในหมู่ทหารและวันนี้ในตอนที่ข้าเองได้ไล่ให้ซูจิงอานและซูโม่เฉาได้ออกเดินทางลงหุบเขาไปมันก็เป็นเพราะว่าข้าไม่อยากจะให้พวกเขาต้องมารับรู้ความจริงที่ว่าพ่อบุญธรรมที่ชุบเลี้ยงพวกเขามามากกว่า 20 ปีจะเป็นคนชั่วช้าซึ่งปรมาจารย์ฟูเขานั้นจึงได้ตอบกลับนะครับผมว่าเยี่ยมมากปรมาจารย์หลิวหยุนถึงเจ้าจะฉลาดแต่ข้าก็ขอบอกเลยว่ามีสิ่งหนึ่งที่เจ้านั้นได้ทำพลาดอย่างมหันต์นั่นก็คือการคิดว่าตนเองนั้นแข็งแกร่งเกินไป ซึ่งทันใดนั้นปรมาจารย์ฟูเขานะครับผมก็ได้ทำการเรียกใช้อาวุธระดับราชันและก็ได้บอกอีกว่าเมื่อข้าสังหารเจ้าซะก็จะไม่มีใครได้รู้ถึงความลับนี้อีกและอีกอย่างหนึ่งข้าก็จะบอกกับทหารไปว่าเจ้าได้โดนลอบสังหารโดยคนจากเก้าวังเยือกแข็งและมันก็จะทำให้สำนักดาบกับวังหิมะนั้นยิ่งต้องการที่จะต่อสู้กันมากยิ่งขึ้นและก็แน่นอนว่ามันก็เป็นผลดีสำหรับข้าและเจ้าก็อาจจะยังไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วข้าได้ใช้เทคนิคลับจนสามารถมีระดับพลังอยู่ที่ขั้นนิพพานแล้วและพระเอกจึงได้บอกนะครับผมว่าแล้วมันยังไงล่ะข้ารู้อยู่แล้วเพราะตอนที่ข้าได้ช่วยชีวิตท่านโดยการนำหนอนวิญญาณออกมาจากร่างนั่นก็ทำให้ท่านก็สามารถใช้พลังที่ได้รับมาจากหุบเขาเหมยเทียนได้อย่างเต็มที่จนสามารถเข้าสู่ระดับนิพพานได้ยังไงล่ะซึ่งทันใดนั้นอาจารย์ฟูเขานะครับก็ได้ทำการเปิดฉากโจมตีใส่พระเอกนะครับและเขาก็ได้ใช้วิชาพินมังกรหยกสวรรค์เข้าโจมตีและพระเอกก็ได้ใช้วิชาดาบเพื่อเข้าต่อสู้กับปรมาจารย์ฟูนะครับผมซึ่งพระเอกก็ได้ทำการใช้วิชาเคลื่อนย้ายซึ่งมันก็เป็นวิชายุทธแรกที่พระเอกได้เรียนหลังจากที่ได้ย้อนเวลากลับมานะครับผมและนั่นก็ทำให้ปรมาจารย์ฟูก็ถึงกับตกใจเมื่อได้เห็นความเร็วของพระเอกและเขาก็ได้บอกว่าเจ้าอยู่ที่ระดับหยินหยางเท่านั้นแต่ข้ากลับไม่สามารถมองเห็นการเคลื่อนที่ของเจ้าได้ซึ่งต่อมานะครับอาจารย์ฟูก็ได้โดนพระเอกซัดจนถึงกับล่วงและตายคาที่นั่นเองนะครับและฉากต่อมาลูกศิษย์พระเอกก็ได้มาถามกับเขาว่าข้าได้จัดการตามคำสั่งของท่านอาจารย์เรียบร้อยแล้วซึ่งมันก็คือการกำจัดตัวกบฏที่แฝงตัวอยู่ในหมู่ทหารซึ่งข้าก็ได้ใช้วิชาเพื่อสอดแนมทำให้ภารกิจก็ได้สำเร็จลงอย่างลุล่วงซึ่งพระเอกจึงได้ตอบกลับนะครับว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องออกเดินทางไปที่วังหิมะกันและลุงโม่หวางนั้นก็ได้บอกนะครับว่าหลิวหยุนเมื่อคืนเจ้าได้จัดการกับอาจารย์ฟูไปแล้วและเจ้าจะบอกกับซูจิงอานและชาวเมืองว่ายังไงล่ะซึ่งพระเอกนะครับเขาจึงได้บอกว่าข้าจะทำการบอกพวกเขาว่าท่านอาจารย์ฟูแต่ตายในสนามรบเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาและข้าก็จะทำการก่อตั้งอนุสรณ์เพื่อเป็นที่รำลึกเพื่อให้คนในหุบเขาไม่สิ้นศรัทธาในตัวของปรมาจารย์ฟูเพราะการบอกความจริงไปนั้นข้าคิดว่ามันก็คงจะไม่ใช่เรื่องดีและในที่สุดพระเอกนะครับผมก็ได้เดินทางมาถึงที่วังหิมะและแม่นางหลินปิงลี่จึงได้บอกกับพระเอกนะครับว่า คราวก่อนนะเจ้าก็แค่โชคดีที่หนีรอดไปได้แต่คราวนี้ก็ถึงเวลาตายของเจ้าแล้วละซึ่งพระเอกจึงได้บอกกลับไปนะครับว่าข้าเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าฝ่ายไหนกันแน่ที่จะต้องตายก่อนและเรื่องราวของเรื่องดาบวิญญาณราชันในคลิปนี้นะครับผมก็ได้ดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุดนะตรงนี้นะครับและถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็รบกวนคุณผู้ชมฝากไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับและผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม